ก็วันนี้จะมาพูดถึงการคัดกรองโรคในคนไข้ที่เป็นหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้อง หรือ abdominal aortic aneurysm นะครับ โรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้องเนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะพบได้บ่อยมากขึ้นในผู้ป่วยสูงอายุ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป มีปัจจัยเสี่ยงก็คือเป็นเพศชาย และก็มีโรคประจำตัวต่างๆ ที่ทำให้มีโอกาสเกิดโรคนี้มากขึ้น เช่น เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง หรือว่าโรคถุงลมโป่งพอง รวมถึงคนไข้ที่มีประวัติโรคนี้ในครอบครัวด้วยครับ เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้จนก้อนมันโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการที่ก้อนโตในอัตราความเสี่ยงในการปริแตกนะครับภายในช่องท้อง ซึ่งจะส่งผลให้เลือดออกเยอะมากเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะฉะนั้นจึงเป็นความสำคัญอย่างมากครับ ที่เราจะพบโรคนี้ก่อนที่ก้อนมันจะโตมากจนกระทั่งเกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมา โดยปกติแล้วเราก็จะมีหลักเกณฑ์ในการคัดกรองโรคดังต่อไปนี้นะครับ ตามปกติเราจะคัดกรองโรคใน ผู้ชายที่อายุเกินกว่า 66 ปีนะครับ และผู้หญิงที่อายุเกินกว่า 70 ปี ที่มีประวัติความเสี่ยงต่างๆดังต่อไปนี้ก็ได้แก่มีโรคถุงลมโป่งพอง มีโรคความดันโลหิตสูง มีโรคไขมันในเลือดสูง หรือมีประวัติเรื่องของหลอดเลือดที่ขาตีบตันนะครับ หรือว่าในคนไข้ที่มีประวัติโรคนี้ในครอบครัว ผู้ป่วยส่วนหนึ่งจะมีอาการ ปวดท้อง ปวดหลัง หรือมีอาการทั้งคู่นะครับ ร่วมกับคลำได้ก้อนเต้นได้ในช่องท้อง ผู้ป่วยที่มีอาการดังต่อไปนี้ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อทำการส่งตรวจเพิ่มเติมต่อไป อย่างไรก็ดีในผู้ป่วย โรคนี้ มีผู้ป่วยบางส่วนที่ไม่มีอาการ จึงมีความจำเป็นต้องทำการตรวจคัดกรองโรค การตรวจคัดกรองโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้อง โดยปกติเราจะใช้การทำอัลตราซาวด์ช่องท้อง การทำอัลตราซาวด์นั้นเป็นการตรวจโดยการใช้เครื่องมือเพื่อปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไปยังบริเวณต่างๆของร่างกายคนไข้ แล้ว ตรวจรับคลื่นเสียงสะท้อนกลับมาเพื่อแปลผลเป็นภาพและเสียงต่อไป ภาพและเสียงที่ได้จะได้รับการมาแปลผลเป็น อวัยวะต่างๆของร่างกายคนไข้ ในกรณีที่เราตรวจพบ หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้อง ทางแพทย์ผู้ตรวจจะได้ทำการปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมหลอดเลือดเพื่อวางแผนการรักษาของผู้ป่วยต่อไป การตรวจอัลตราซาวด์เป็นการตรวจที่ง่ายและรวดเร็ว รวมถึงไม่เป็นอันตรายใดๆต่อผู้เข้ารับการตรวจด้วย จึงเป็นการตรวจ คัดกรองหลักที่ทางโรงพยาบาลศิริราชใช้กับผู้ป่วยกลุ่มนี้ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น โรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้อง เป็นโรคที่ การค้นพบผู้ป่วยและให้การรักษาก่อนที่ผู้ป่วยจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนจะทำให้เกิดอาการต่างๆ และผลการรักษาจะแตกต่างจากการรักษาก่อนจะมีภาวะแทรกซ้อนเป็นอย่างมาก ดังนั้นการคัดกรองผู้ป่วยจึงมีความสำคัญสำหรับการรักษาโรคนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ใครที่มีอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องปวดหลังร่วมกับคลำได้ก้อนเต้นได้ในช่องท้อง หรือว่าเป็นผู้ที่มีอาการเข้าเกณฑ์ข้างต้น ได้แก่ผู้ชายอายุเกิน 66 ปี ผู้หญิงอายุเกิน 70 ปีนะครับ ที่มีประวัติความเสี่ยง ต่างๆ เช่นมีประวัติโรคหลอดเลือดแดงโป่งพองใหญ่ในช่องท้องในครอบครัว โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดแดงที่ขาที่ตีบตันนะครับ หรือโรค ถุงลมโป่งพองนะครับ ให้มาเข้ารับการตรวจอัลตราซาวด์ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อและขอรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ